กรรมอะไรเป็นเหตุให้รวยเป็นพิเศษ เบื้องหลังความรวยความจนไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้จำแนกชั้นวรรณะ และความร่ำรวยก็บันดาลขึ้น จากความสว่างของบุญกุศลที่เคยทำมา หากถามว่าทำกรรมอะไรมาถึงรวยเป็นพิเศษ คำตอบที่ตรงตัวก็คือ การทำกรรมด้วยการเผื่อแผ่ มีใจที่กว้างขวาง เป็นไปในทางช่วยเหลือผู้อื่นเป็นพิเศษ และทำบ่อยครั้งมากกว่าคนทั่วไป โดยเฉพาะวิหารทาน วิหารในที่นี้ไม่ใช่การสร้างโบสถ์อย่างเดียว แต่หมายถึงการสร้างสิ่งต่างๆ ที่เป็นสาธารณประโยชน์ ถ้าอยากเห็นผลทานอันยิ่งใหญ่ในชาติถัดไป ในชาตินี้เนี่ย คุณจะต้องมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่มากกว่าคนทั่วไป คนเราไม่รู้หรอกว่าที่คนบางคนกำลังเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันอันมหึมา ก็เพราะเคยเป็นเจ้าของบ่อน้ำใจอันมหาศาลมาก่อน ความร่ำรวยเกิดจากความมีใจกว้างขวาง มีใจเผื่อแผ่ กรรมใดที่เป็นไปเพื่อความกรุณาต่อผู้อื่น ช่วยทุเลาความทุกข์ ช่วยให้ความสุข ช่วยให้ความสบาย ช่วยให้ความปลอดภัยแก่มหาชน กรรมนั้นย่อมขยายเขตอาณาจักรของเงินทองได้ทั้งสิ้น ฐานะของคนเรานั้นผูกอยู่กับผลทานในอดีตที่เคยทำมา ยิ่งกำลังใจในการให้ของเราสูงมากเพียงใด อานิสงส์ที่จะได้รับก็จะมากขึ้นเพียงนั้น
เนื่องในโอกาสงานบุญกฐิน ซึ่งเป็นมหาทานบารมี หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมโครงการอิ่มบุญอิ่มความรู้ครั้งที่เจ็ด โดยท่านสามารถร่วมกี่บาทก็ได้ และรับอี book ไปเลยสองเล่ม โครงการนี้จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคโครงการบุญกฐินร้อยวัด ใครสนใจร่วมโครงการให้ทัก inbox มาว่า อิ่มบุญ มาร่วมโครงการกันเยอะๆนะคะ และขอให้แชร์คลิปนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมโครงการด้วยกัน ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ